นี่พึ่งไหมนี่
อ๋อ
ครับ
ครับนี่พึ่งแล้วก็มามันก็มามามาตอมดอกนี้ต่อ
อืม
อ่าจากดอกนี้เนี่ยเนี่ยพึ่งไปแล้ว
อ๋อ ครับ ก็ ก็เลยไปผสมพันธุ์ตรงนั้น
อ่า ครับ
อืม
แต่ดอกนี้มัน
อ๋อที่ที่มันไม่ติดลูกเพราะว่าเราไม่ได้เอามาผสม
ไม่ได้ผสม
อ๋อ
พึ่งไม่ได้ช่วย
เออ
อืม
ฮะหลงพึ่งหลงไป
เราเราไปแบบ
ฮะดอกมันอยู่
เราก็ว่าเอ๊ะ
แต่เยอะอะดกมากเลยค่ะ
มิดชิดเกินไปบางที
เราก็ว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ไม่ไม่ค่อยติดลูกเนาะอะไรประมาณนี้
อ่าไม่ติดเนี่ยถ้าเราช่วยผสมนี่จะติดหมดอ่ะ
อืม
อ่าติดหมดนะครับเนี่ย
ฟักทองมีไหมฮะฟักทอง
ฟักทอง
ตอนนี้
นี่มีแต่ดอกตัวผู้
มันก็สามารถติดทั้งดอกตัวผู้ดอกตัวเมีย
ลูกผสมอะนะ
ครับลูกผสมนะ
ต้องต้อง
ฮะเพราะว่ามันต้อง
เนี่ยนี่ไงคะลุง
มีดอกที่
อันนี้ติดสองลูกเลยเนี่ยอันนี้มีดอกตัวเมียสองลูกเลย
เกสรที่ดี เนี่ยยังมีเกสรที่มันสมบูรณ์อยู่ของตรงนี้
อืมครับ
ฝั่งนี้ที่มดไม่กินแต่ตรงนี้
ยังยังมดมดไม่กิน
ถ้าตรงนี้มดนั่นเนี่ยมันมันแตกนั่นแหละ อ่าตรงนี้
อ๋อ
มันมันเสียไปแล้ว แต่ตัวนี้ยังสมบูรณ์นะครับ
นี่นี่นี่ดอกตัวเมียออกมาอีก
นะครับ
แล้วนี่พร้อมผสมแล้ว
ครับ
อืม
เราก็ไม่เคยรู้เนาะว่าเออดอก
แล้วลูกนะไอ้นั่น
อืม
ตอนเลยตอนยอดเลย เนี่ยขุดเนี่ยฝังนะฝังดินเอาดินมากลบเนี่ยอันดอกดัก
อ๋อ
ตัดเลยใช่ไหม
ตัดตรงนี้เลยเนี่ยอย่างเนี้ย
ครับ
เนี่ยตัดตรงเนี้ยเนี่ย
อ๋อ
มันก็จะแตกไปอีก
เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยขุดตรงเนี้ย
ครับ
เอาไปปลูกเลย
อ๋อ
อืม
เราไม่ต้องใช้เมล็ดแล้วนี่มันแบบสายพันธุ์ดี เป็นสายพันธุ์ดีแล้วก็ต่อพันธุ์ไปเลย
อ๋อ เราก็ตัด ต่อพันธุ์ไปเลยแบบนี้เลย
ต่อพันธุ์ไปเลยต่อไปได้เป็นหลายหลายปีอ่ะ
ไม่ต้องเอาเม็ดใช่ไหมคะ
ครับไม่ต้องเอาเม็ดแล้ว
ใช้
ต่อ
อืม
กิ่งมัน
พันธุ์เนี้ย
ใช้กิ่งไปเลย
ใช้อย่างเนี้ย
เอาไม่ตายเป็นเลย
ครับไม่ตายกันนี้
อืม
อย่างนี้ก็ทำฟักทองฟักทองชำกระถางขายได้นี่
แล้วไม่เสีย ได้ครับได้ ได้นี่คุณไอ้โน่นอ่ะ
อืม
คำนวณคำนึง
คำ
ก้าน
นวล
คำนุ
ก้านต่อก้านป้องต่อป้องนะ
อ่า
อ๋อ
นวลมณีนั่นแหละเขาน่าน่าจะดก
นะคะ
ดูดูแล้วเห็นมันมันลูกดอกที
อันนี้ อันนี้ลุงรู้ไหม
หนังกางคกก็มีไอ้พันผิวเกลี้ยงก็มี
ของโคกเขาว่ามันมันนะ
เนี่ยนะ